โอเคแล้วครับผมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับคุณผู้ชมนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire นะครับกับผม Sycose นะคุณผู้ชมก็จะว่าผมมาแปลกกันวันนี้มาเล่นเกม Free Fire ได้ไงเออเห็นการแต่งตัวผมไหมอืมวันนี้ผมก็จะแต่งตัวเป็นสายฟรีนะครับจริงๆก็ฟรีอยู่แล้วแหละดูเพจดิไม่มีเลยนะครับเป็นสายฟรีไม่เคยเติมเลยนะครับคุณผู้ชมนะอ่าซึ่งผมจะทำการไปเล่นโหมดซีวิทีอันดับนะคุณผู้ชมนะก็ ผมไม่ค่อยได้เล่น Free Fire เท่าไหร่นั่นแหละผมเพิ่งกลับมาเล่นได้ประมาณสัก สามสี่วันแล้วนะคุณผู้ชมนะโอเคครับแมตช์ที่หนึ่งมาแล้วนะครับคุณผู้ชมนะดูจากเพื่อนแล้วนะครับมีแต่ตำนานทั้งนั้นครับอ่ะโอ้โหการแต่งตัวแต่ละคนนะครับก็มีสไตล์นะครับโอ้คนนี้ก็เท่นะเนี่ย เท่เท่เท่ มันเป็นการแต่งตัวสไตล์เก่านะครับ แบบพวกนักแข่งเก่าอะไรเงี้ยแต่ผมดูดิไม่มีสไตล์เลยนะครับสายฟรี สายฟรีก็สายฟรีวะ อย่าไปดูถูกสายฟรีนะครับคนเก่งๆมีเยอะบอกเลยแต่ผมไม่เก่งหรอก เฮ้ยเพื่อนเอาเอาให้มันสุดข้างบนข้างบนข้างบน ขึ้นเลยขึ้นเลย หาขึ้นเลยนะครับ เล่นเลย เล่นเลยแล้วกันโอเคครับเมื่อกี้ผมดูว่าเนี่ยทางนั้นดูเหมือนจะเป็นงานมากเลยว่ะคุณผู้ชม อ่ะ ก็เป็นงานจัดเลยคุณผู้ชมมามาผมว่าเราต้องเอาใหม่แล้วโอ้โห skin เอ เค มังกร skin เอ เค มังกรนะครับโคตรเท่เลยคุณผู้ชมโอเค ให้เพื่อนแบกนี่แหละเราเล่นไม่เก่งไงประเด็นเนี่ยมา Free Fire Free Fire ปึ๊บปึ๊บวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเพื่อนระวังนะเพื่อนนะ โอเค ปึ๊บ ใจเย็นใจเย็น เออสวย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 สองไหมสองไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวย เฮ้ยขอโทษขอโทษไม่ได้ซ้ำศพไม่ได้ซ้ำศพ เราไม่เป็นคนแบบนั้น อ่าโอเค เหมือนจะ ตีเสมอมาแล้วนะคุณผู้ชมนะตอนเนี้ย เดี๋ยวทำการซื้อชุดเกราะแล้วกันเพราะว่า ชุดเกราะมันสำคัญนะครับมันจะทำให้เราแบบแข็งแกร่งขึ้นเออ ปึ๊บเป็นไงปึ๊บโอ้โหไฮไลท์ไหมเนี่ยโอ้โหโคตรโหด อ่ะ โอเคเดี๋ยวจบตอนนี้ผมจะพาไปสุ่มแบบแบบหนึ่งนะครับซึ่ง มันเป็น map Craftland นะครับคุณผู้ชมนะผมอยากแนะนำคุณผู้ชมมากเลยใครที่เข้ามาเล่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับ map นี้มันก็ดีนะ map เหมาะสำหรับสายแบบฟรีๆอย่างเราเลยนะครับผู้ชมนะที่ไม่ได้เติมอะไรเลยอืม นั่นเองโอเค ซึ่งเราก็จะแต่งตัวได้แบบอิสระนะครับแต่ว่าเขาก็จะจำกัดชุดให้เราหน่อยนิดนึง เฮ้ยมาดิ ปึ๊บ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 ล่วง สวย เฮ้ยมาเลยมาเลยเพื่อนมาเลยมาเลย โอเค อย่างน้อยผมก็พิ้ววะตอนเนี้ย โอเค มามามาพิ้วก็พิ้ว เหมือนว่าผมจะเล่นเป็นซองครัวตอนเนี้ยโอเค ขอเป็นตรงนี้ก่อนแล้วกันถือเห็ดให้หน่อยเพื่อนขอเห็ดหน่อยขอเห็ดหน่อย ขอบคุณเพื่อนขอบคุณสเปซผมเล่นไม่เป็นนะเพราะว่ามันค่อนข้าง รู้สึกว่ามัน ยังไงอ่ะมันยิงได้ทีละนัดแล้วมันก็แบบ combo ไม่ค่อยได้เนาะ อ่ะ ตัวนี้ผมเล่นเป็น Free Fire Max นะครับคุณผู้ชมนะก็ภาพก็สวยดีนะ อ่ะสำหรับใครที่ อยากลองเล่นก็โหลดมาเล่นได้นะครับ Free Fire Max ก็ถือว่า Free Fire Max ก็ถือว่าได้นะครับลองโหลดมาเล่นกันนะครับผู้ชมนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคโอเค เกือบร่วงขึ้นไปแล้วจังหวะนี้ โอเค บนน่าจะเยอะ โอเคหมดตี้ปึ๊บโอ้โหโคตรโหด เฮ้ยเอาเรื่องว่ะคุณผู้ชมผมไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย เออหมดตี้หมดตี้อย่างน้อยก็ได้วะ เอ เค มา ปึ๊บ ปึ๊บเอาตัวนี้โอเค ตังหมดแล้วคุณผู้ชม ล่าสุด โอ้โหเพื่อน เอ เค นี่นี่แอคเพื่อนแอคเพื่อนโอ้โหอย่างเท่เป็นไง อย่างโหดอย่างโหดอย่างเฟี้ยว อ่ะ ไป ผู้ชม ลองดู เพื่อนมีท่าเหมือนเราเปล่าเฮ้ยเราเล่นเราเล่น อึ๊บ อ่ะ ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วผมก็ไม่ได้สนใจในพวก skin ปืนเท่าไหร่นะครับผู้ชมนะ อึ๊บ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 โอ้โหซูมไม่ติดซูมไม่ติด โหมาดิ เหมือนว่าข้างล่างจะร่วงไหม ก็มาดิ อุ้ยหลบก่อนหลบก่อน โอ้โหไม่ได้เหรอคุณผู้ชมไม่ทันว่ะเฮ้ยอีกคนออกเหรอ ทำไมออกอ่ะไม่ได้แล้ว เฮ้ยเราจะแพ้ไม่ได้ เราจะแพ้ไม่ได้คุณผู้ชม อ่ะ แมตช์นี้จะแพ้ไม่ได้ เราต้องชนะเท่านั้น เหมือนว่าแมตช์นี้ผมควรเล่นเป็นอะไรดีวะ ผมเล่นเป็น เอ็ม พี สี่สิบ แล้วกันเนาะ ดูมัน น่าจะชนะ อ่าโอเค skin นี้ damage สองนะครับค่อนข้างดีอยู่ เนี่ยเพื่อนกดออกทำไมอ่ะไม่เอานะเพื่อนเล่นแบบนี้ไม่เอานะเรารายงานเอานะเดี๋ยวผมก็จะรายงานจริงๆแหละเพราะว่า พฤติกรรมแบบนี้มันไม่ควรมีในเกมนะครับอ่ะ เข้ามาเล่นแล้วกดออกนะครับมัน มันเสียกำลังเพื่อนนะครับประมาณเนี้ย มันทำให้เพื่อนสู้ไม่ได้นะครับ อ๋อขึ้นขึ้นบนหมดเลย ขึ้นบนหมดเลยใช่ไหม เฮ้ยขึ้นไปทำไมอ่ะ เราสู้ไม่ได้ก็อย่าพึ่งดิเพื่อน เฮ้ยสองควงมา ใจเย็นใจเย็นคุณผู้ชมอย่าเพิ่งขึ้น นะเดี๋ยวเราดูเชิงเขาก่อนนะครับผู้ชมนะ ทีมนี้เขาค่อนข้างโหด ก็โหดระดับหนึ่งแล้วกัน เป็นงานอะเข้าใจไหม นั่นแหละเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อน จบแล้ว เพื่อนต้องเพื่อนเราต้องชนะครับคุณผู้ชม ใจเย็นใจเย็นเพื่อนอย่าอย่าเพิ่งเข้า มัน เพื่อนออกแล้วนะคุณผู้ชมนะ ไม่รู้ว่าจะสู้ได้ได้เปล่าโอเคลิ้นพันลิ้นพันแต่ว่าทางนั้นเขามีเยอะนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปทางเดียวกันซะละ ปึ๊บล่วงสอง ชุบกันละ อืม โอเค เราต้องเชิงดีๆนะครับคุณผู้ชมนะ ปุ๊บซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย โอเค ช่วยเพื่อนครับ ช่วยเพื่อน ไม่ได้เอ็มไม่เป็นไรครับ ขอแค่ชนะครับตาเนี้ย ค่อนข้างตึงนะเนี่ย ผมบอกเลย ตึงจริงตาเนี้ย โอเค โอเค ครบครบเขาเรียกว่าครบ ไม่ได้รัด โอเค เข้าเลยจังหวะนี้ หลังเพื่อน อุ้ย อะไรวะเนี่ย โอเค สวย อ่า เรียบร้อยครับ ชนะแล้ว ผู้ชม อ่า ไม่ได้เอ็มนะครับ เพื่อนได้ไปนะครับ ผมได้ที่เท่าไหร่ไม่รู้ โอเค มา ค่าน้อยครับ โอเค ก็มี map แบบนึงนะ ก็คือ Craftland นะ เป็นสไตล์ในการเล่นไฮไลท์นะครับผู้ชมนะ ก็กดมาที่ Craftland นะผู้ชมนะ อ่ะ ชื่อ map ก็จะเขียนว่า Evo กันนะครับ หนึ่งวีหนึ่งนะ เขียนชื่อมานี้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็กดเล่นได้นะครับ แล้วก็สร้างห้องได้ สร้างห้องเล่นกับเพื่อนนะครับ เราสามารถแต่งตัวได้อิสระ อ่ะ ซึ่งเมื่อกี้ผมใส่เป็นชุดสายฟรีมานะครับ มันสามารถเลือกได้หลายรูปแบบนะครับ อืม โอเค สำหรับแบบนี้นะครับ ก็เนี่ย มากดมาที่ปืนปุ๊บ มันก็จะมี skin นะครับ อันนี้ first first skin นะครับ ก็มันจะเป็นพวก พวกหมัดนะครับผู้ชมนะ อ่า เห็นไหมประมาณนี้ ผมชอบหมัดคอปป้า ผมก็เลือกหมัดคอปป้ามา skin ปืนนะครับ อ่า เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับผู้ชมนะ เนี่ย เห็นไหม เออ เนี่ย มันจะมีประมาณนี้แหละ Desert โอเค ชุดนะครับ อ่า กดมาตรงรูป รูปเสื้อนะครับ แล้วก็กดไปที่เลขได้เลยผม ทีนี้คุณผู้ชมก็กดเลือกชุดได้เลยนะ ผมจะเอาเป็นไฮไลท์แล้วกันใส่ไฮไลท์ปึ๊บใช่ไหม อ่า เห็นไหมปึ๊บปึ๊บ อ่ะ มา ลองดู ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหม ก็เล่นได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะ ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยโหดนะ โอเค ไม่ค่อยโหดจริงไปแล้วหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ อ่ะ ซึ่งก็เล่นได้ประมาณนี้แหละนะคุณผู้ชมนะ มันอิสระนะ เห็นไหม อิสระมาก โอเค อ่ะ ตั้งใจเล่นน้อย โอเค โอ้ โดนได้ไงวะเนี่ย งงเลย อ่ะ มันจะอยู่ที่เจ็ดหรือแปดเกมเนี่ยครับ จบนะ อ่ะ ประมาณแปดเกมนั่นแหละคุณผู้ชม ปึ๊บ ประมาณแปดเกมนะคุณผู้ชมนะ ประมาณแปดเกมจบก็คือ ค่อนข้างนานอยู่ ไม่เสียบัตรด้วยนะครับคุณผู้ชมนะ มันดีมากเลยนะ ผมบอกเลย มันเป็นการให้เรามาเทสฝีมือเรา โอเค อ่ะ เห็นไหม โอ้โห ยิงได้ไงวะเนี่ย เอ้ย โหดจังวะ ไม่คิดว่าจะโหดขนาดนี้นะเนี่ย เห็นไหม เออ โคตรโหดเลย มันเป็นเพราะชุดหรือเปล่าวะ นี่แหละครับคุณผู้ชมนะ มีชุดก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะ เฮ้ย เฮ้ย มันโดนได้ไง เพื่อนงงนะเนี่ย จริงๆเขาก็ตึงนะ ตึงกับเรื่องเลย สเต็ปการตั้งไอวอลไม่ธรรมดา อ่ะเห็นไหม ปึ๊บเราตั้งไอวอลได้แบบอิสระเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่นี่ไม่เอาไม่เอาเลยแบบเนี้ย ปึ๊บโดนโอ้โหโดนผมโดนละอ่ะเห็นไหม มันก็เล่นได้แบบอิสระเลยนะครับซึ่งมันก็ดีมากผมบอกเลยว่าแมปนี้มัน มันเปิดเปิดโอกาสให้เราแบบคนไม่มีบัตรอย่างเราเล่นนะครับผู้ชมนะ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหหลบหลบ ปึ๊บโอเค โอ้โห ตึงเปี้ย โอ้โห บอกเลยว่าเอาเรื่อง โอ้โห ตั้งไอวอลไม่ทันนะครับอ่า ประมาณนี้แหละนะครับคุณผู้ชมนะแบบนี้ผมบอกเลยว่าดีมาก skin อะไรเพียบพร้อมเลย จริงๆผมก็พอเล่นได้นะครับคุณผู้ชมนะ ไม่ได้โหดอะไรมากมาย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บหลบไป ยืนรอเลย ปึ๊บ ปึ๊บหลบไป ปึ๊บเอ้ยทำไมเริ่มไม่โดนแล้ววะคุณผู้ชมเอ้ยติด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 โอเค ปึ๊บหลบไป ปึ๊บโอ้โหคมจังวะ เฮ้ย คมเกินไปละ โอเค ที่เงียบที่เงียบไม่ใช่อะไรนะตั้งใจอยู่ ยิงไม่โดนเนี่ย โอ้โห มา โอ้โหเฮ้ยทำไมผิวจังวะเพื่อน เฮ้ยผิวเกินนาย โอ้ยเอาดี เฮ้ย ได้ว่ะได้ ผมอยู่ผมอยู่ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะเราเปลี่ยนชุดได้นะครับถึงเราเลือกชุดมาแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนเล่นได้อีกซึ่งมันก็ดีมากเลยนะครับผู้ชมนะอืม ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ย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 โดน โดนนะเฮ้ยผมก็โดน คมเอาเรื่องแล้วเนี่ยคนนี้ อุ้ยหมวกหาย อุ้ยหมวกหายวะ โหดเกิน โหดเกินไปแล้ว เอาดิโอ้ย โอ้โห เกือบตายคุณผู้ชม โหดเอาเรื่องผมบอกเลยว่าโหดจัด เอาดิเอาดิครับเอาดิครับ โอเค อันนี้ขอ Desert แล้วกัน ลอง Desert ดู เว้ยเอาเรื่องว่ะ ผมแล้วเนี่ย อ่ะ <laughs> โอ้โหออกมาเป็นชุดนี้ก็ น่าอายนะเนี่ยคุณผู้ชมเอาเป็นว่านะครับสำหรับเกม Free Fire นะครับก็ map มันก็มีแตกต่างหลายแบบให้เราเล่นนะครับอ่าหลายแบบ ซึ่งเห็นไหมอ่ะ Craftland ก็เป็น map ที่อิสระมากนะครับ สอง วี สอง ก็มีนะเนี่ย สอง วี สอง iPhone การ อี โว อะไรประมาณเนี้ยรถแข่งอะไรก็มีเออประมาณนี้เลยนะครับผู้ชมนะ อ่ะ เอ เค ที อะไรวะอ่ะประมาณนั้นแหละนะครับผู้ชมนะซึ่งมันก็ดีถือว่าใช้ได้เลยนะครับอ่ะเอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับไปเจอกัน อี พี หน้าครับผม